หลังจากกลายเป็นกระแสดราม่าบนโลกโซเชียลนะครับเกี่ยวกับเชฟกระทะฮ้างนะครับอดีตกุ๊กฝีมือดีนะครับที่ผันตัวมาไลฟ์สดเนี่ยทำอาหารพื้นบ้านอีสานนะครับผ่านทาง Facebook นะครับจนตอนนี้ดังนะมีชื่อเสียงแล้วนะแล้วก็เกิดมีดราม่านะครับเรื่องการเสียภาษีกับสรรพากรเนี่ยตอนนั้นก็เป็นกระแสดราม่าที่วิจารณ์กันเยอะมากเลยนะครับแล้วก็มีเรื่องดราม่าอีกไปซื้อโทรศัพท์เนี่ยแต่อยากผ่อนแต่ผ่อนไม่ได้เพราะติดเครดิตบูโรและล่าสุดเนี่ยก็เป็นเรื่องของการโพสต์ภาพนะครับที่เหมือนกันแต่มีแคปชั่นที่ต่างกันนะครับจนตอนนี้เนี่ยเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากเลยนะครับแล้วก็มีหลายเพจเนี่ยเขาขุดเรื่องขึ้นมาล่าสุดเนี่ยเชฟกระทะฮ้างนะครับก็ได้ออกมาโพสต์คลิปนะครับชี้แจงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นพร้อมระบุว่ากราบขอโทษนะครับพี่น้องสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นผมไม่ขอโทษใครทั้งสิ้นลูกเมียของผมเนี่ยไม่ต้องไปพาดพิงหรอกเพราะว่าทุกคนเนี่ยไม่สบายใจเหมือนกันนอนไม่หลับมา สามสี่ คืนแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยผมพูดได้คำเดียวคือขอโทษครับขอโทษและยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียวและน้อมรับคำตัดสินของสังคมนะครับแต่อย่าไปว่าลูกเมียของผมเลยเขาไม่รู้เรื่องถ้าพี่น้องจะด่าเนี่ยก็มาด่าผมได้เลยผมยอมรับผิดไม่มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นครับโดยนอกจากนี้นะครับเชฟกระทะฮ้างเนี่ยยังได้บอกอีกว่าต่อไปนี้เนี่ยผมจะเป็นคนเก่าเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานทำไร่ทำนาผมยอมรับนะครับที่ผมทำไปเนี่ยไม่ได้ไต่ตองรู้เท่าไม่ถึงการถ้าพูดแล้วเนี่ยจะหาว่าแก้ตัวก็มีทางเดียวนะครับคือผมยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียวและโดยก่อนหน้านี้นะครับเชฟเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ว่าเคยได้ยินแต่ว่าทัวร์ลงเด้อผมเข้าใจแล้วครับผมจะจำไปจนวันเข้าโรงเข็ดแล้วแหมสำหรับแอดเรื่องนี้นะครับเอาจริงๆนะครับแค่เชฟเนี่ยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอาหารนะครับก็ทำสเต็ปเดิมครับเอาจริงๆนะคนเขาชอบคนชอบดูมากเลยแค่นั้นเนี่ยก็ดังแล้วครับเชฟไม่ต้องมาพูดนู่นพูดนี่ไม่ต้องเยอะนะครับพอเรามีชื่อเสียงอะไรเนี่ยเราทำตัวนิดนงนิดหน่อยอะไรเนี่ยมันก็เหมือนเป็นดาบสองคมนะครับคนชอบเขาก็ชมคนไม่ชอบเขาก็ติเป็นเรื่องธรรมดาครับเชฟมาต่อกันอีกหนึ่งประเด็นนะครับล่าสุดเนี่ยเพจอีซอขยี้เละนะครับได้ออกมาเคลื่อนไหวนะครับโดยโพสต์แซบๆว่าไม่ได้เป็นเชฟไม่ได้เป็นพ่อครัวแต่ทำงานอยู่ในห้องครัวคือเรื่องจริงซึ่งชาวเน็ตนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์กันนะครับอาทิเช่นโกหกโซเชียลไม่ได้หรอกกูมองตั้งแต่แรกและเงินเดือน เจ็ดแปดหมื่นสภาพฉันไม่เคยคิดว่าแกเป็นเชฟจริงๆอยู่แล้วฉันว่าแกเป็นเชฟคอนเทนต์เอางานนี้นะครับใครอยากจะอ่านคอมเมนต์แซบๆเนี่ยก็ไปตามที่เพจอีซอขยี้เละกันนะเด้อ